คนหนึ่งก็ไปกู้เงินนอกระบบมา หนึ่งหมื่น บาทแต่ว่าต้องใช้หนี้เป็นดอกเบี้ยวันละสองร้อยบาท
โอ้โฮ
โหดนะ
ค่ะ
แล้วก็เผอิญจ่ายช้าไม่ตรงนะฮะเจ้าหนี้ก็เลยพยายามจะโทรหาโทรไม่ติดก็เลยบุกไปที่บ้านไปเจอสามีกับน้องของลูกหนี้นะฮะสุดท้ายโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาคุณผู้ชมฝ่ายเจ้าหนี้เอาปืนยิงนะฮะไปโดนน้องของลูกหนี้จนบาดเจ็บหลังจากนั้นสามีของลูกหนี้นะฮะก็พยายามไปสู้เนาะ
โอ้โฮ ค่ะ
เอามีดไปฟันโดนยิงสวนมาสี่นัดบาดเจ็บเหมือนกัน
อืม
โอ้โหดเหลือเกินคุณผู้ชมครับไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์คนเจ็บคือสุวิทย์ทิพย์โสดหรือวิทย์ยืนถือมีดอยู่หน้าบ้านในตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลยก่อนที่ธเนศภูมิศักดิ์หรือปายน้องเมียจะขี่รถจักรยานยนต์มาคุยด้วยสักพักต่อมามีแก๊งเงินกู้นอกระบบสองคนขับรถเก๋งมาจอดก่อนที่วิทย์และปายจะเดินเข้าไปหาแล้วมีเสียงปืนดังรัวห้านัด สิ้นเสียงปืนนายวิทย์หอบร่างอันโชกเลือดขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านให้ช่วยเรียกรถพยาบาลหลังถูกยิงสี่นัดเข้าที่หน้าอกแขนและขาส่วนนายปายถูกยิงเข้าที่หน้าท้องนอนทรุดอยู่จุดเกิดเหตุเป็นเหตุร้ายที่เกิดตอนสองทุ่มวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ตำรวจสภ.ภูเรือรุดไปตรวจสอบพบว่านอกจากลูกหนี้คือวิทย์กับปายจะบาดเจ็บแล้วหนึ่งในแก๊งเงินกู้คือนายทัศนชัยพาอ่อนก็ถูกฟันที่ข้อมือจนเลือดสาดเช่นกันส่วนอีกคนคือนายอรรถพลเย็นใจถูกจับกุมมาที่โรงพักพร้อมปืนสั้นไทยประดิษฐ์ตำรวจจึงควบคุมตัวไว้สอบปากคำอรสาสาวิพัฒน์ญาติของเหยื่อบอกสาเหตุน่าจะมาจากเมียนายวิทย์ไปกู้เงินนอกระบบมาหนึ่งหมื่นผ่อนดอกเบี้ยวันละสองร้อยแต่อาจจ่ายล่าช้าแก๊งเงินกู้เลยโทรมาทวงแต่ติดต่อไม่ได้ก่อนบุกมาบ้านจนเกิดเหตุยิงกันด้านนายวิทย์ที่ยังนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเล่าว่าโดนทัศนชัยแก๊งเงินกู้ไลน์มาด่าขู่ว่าถ้ารู้ว่าเป็นใครแล้วจะหนาว หลังจากนั้น สิบถึงยี่สิบ นาทีทัศนชัยกับพวกก็ขับรถมาหาถึงบ้านจนเกิดมีปากเสียงกันฝ่ายนั้นชักปืนออกมายิงใส่ตนจึงใช้มีดปลายแหลมฟันเข้าที่ข้อมือของทัศนชัยนาทีนั้นแทบไม่รู้ตัวว่าตัวเองก็โดนคมกระสุนเข้าไป
ตอนแรกมันยังไม่ยิงมันชักมันจกควักออกมาแล้วก็มันก็ห้างห้างแล้วคราวนี้ น้องผมชื่อปายเหมือนกัน เขาบอกว่าไม่กลัว เลยจะเดินเข้าไปหามัน มันเลยยิงนัดแรกแล้วผมก็วิ่งไปฟันมันเลยครับผมก็วิ่งเข้าไป ฟันมันอย่างเดียวเลยครับแล้วมันก็ยิงผมใช่ครับ
อ๋อมีดฟันเขา
เพราะว่ามันมีปืนครับ
คดีนี้ตำรวจเร่งสอบพยานรวบรวมหลักฐานเตรียมแจ้งข้อหากับคนกระทำความผิดเนื่องจากทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บทั้งคู่ฝ่ายหนึ่งยิงอีกฝ่ายหนึ่งฟันจนได้รับบาดเจ็บไปตามๆกันในชั้นนี้ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าแก๊งทวงหนี้พร้อมคัดค้านประกันใครทำผิดต้องได้รับโทษทันข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน